ทุกคนวันนี้นะคะแพทจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวห้างเสิงช่างนะคะ ที่เวียงจันทน์นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าห้างนี้นะคะ มีทุกอย่างแล้วก็มีของแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ ทุกคนตามมาค่ะ อยากจะบอกว่าห้างเขาใหญ่โตมากๆทุกคน แล้วก็มีทุกอย่างนะคะ เข้ามาที่นี่นะคะ รับรองว่าได้ครบทุกอย่างจริงๆค่ะ ยันสากกะเบือยันเรือรบเลยนะคะ ทุกคนดูนี่หน่อไม้เขาทำน่ารักมากทุกคน แบบแพ็คหนึ่งมีหนึ่งชิ้นนะทุกคนมันน่ารักมากเลยอะ นี่ไข่น่ารักมากทุกคน คือเขาแพ็คเป็นลูกๆฟองๆแบบนี้เลยทุกคน มันน่ารักอะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนว่ามันเขาขยันแพ็คอะทุกคนเห็นไหมแค่ฟองหนึ่งอันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไหมน่ารักมากเลยทุกคน ไข่นกกระทาแล้วก็ปีกไก่ทุกคนปีกไก่นะเห็นไหมข้างในมันจิ๋วมากเลยมันมีแค่ชิ้นเดียวนะทุกคนมันเป็นแบบ แปลกๆอ่ะไม่เคยเห็นมันน่ารักค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของหมักของดองนะคะเขาอาหารจีนเนาะเขาเอาไว้กินกับข้าวต้มจืดนะคะ น่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลย อันนี้คอเป็ดหรือเปล่า คอเป็ด ไม่คอเป็ดก็คอไก่นี่แหละอ่านไม่ออก <laughs> มันเป็นภาษาจีนนะทุกคน อยากจะบอกว่ามันตื่นตาตื่นใจอ่ะ ดูแพ็คนี้มันเป็นตีนไก่ทุกคนมันแค่ไก่แค่ตีนข้างเดียวอะทุกคน อันนี้ตีนเป็ดนะ ไม่เป็ดก็ห่านนี่แหละค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันเนี้ย อันนี้ไม่รู้เนาะ มันเป็นตุ่นอันนี้ฮอทดอกทุกคนฮอทดอกจิ๋วน่ารักจังเลย คือทุกอย่างเป็นจิ๋วมากเลยทุกคนคือน่ารัก อันนี้คือกุ้งคือข้างในมีแค่กุ้งตัวเดียวนะทุกคนเขาแพ็คแค่กุ้งตัวเดียวทุกคนเนี่ยอันนี้ก็จิ๋วมาก อันนี้คือกุนเชียงนะคะกุนเชียงนะคะ ทุกคนน่ารักอะ่ะ เส้นเล็กเหมือนหลอดเลย เดี๋ยวเราต้องเก็บไปไว้ชิมบ้างแล้วแหละเนาะก็อันนี้อะไรอ่ะทุกคน คือทุกอย่างมันมีชิ้นเดียว ตีนไก่ทุกคนตีนไก่ข้างเดียวทุกคนเห็นไหมว่าเขาแพ็คเขาขยันแพ็คมาก เลยงงว่าเขาทำได้ยังไงว่าแค่อันเดียวก็แพ็คได้ทุกคน อันนี้ก็เป็นคอไก่คออะไรนี่แหละเนาะนั่นแหละน่องไก่ก็แต่อย่างก็มีชิ้นเดียวชิ้นเดียว อันนี้ก็จะเป็นหัวบัวนะทุกคนหัวบัว หัวบัวชิ้นเดียวอ่ะ3ชิ้นอ่ะอย่างมากสุดอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะข้าวโพดดองอะไรอย่างนี้แหละเนาะก็อันเล็กกับทุกคนเล็กจิ๋วมากน่ารักอ่ะก็จะมีทุกอย่างเลยทุกคน ก็จะเป็นอาหารจีนนะทุกคนมันมีครบทุกอย่างเลยอะเวลาจะไหว้เจ้าใช่ไหมเราก็มาหาได้ที่นี่ที่เดียวจบเลยอะทุกคนมันมีหลากหลายมากมีทุกชนิดเลย ที่แพบทึ่งก็คือมันจะเนี่ยค่ะเป็นแพ็คๆเนี่ยค่ะแพ็คตีนไก่แพ็คปีตีนไก่แพ็คปีกไก่แพ็คน่องไก่อะไรเงี้ยมันเป็นแค่ชิ้นเล็กๆอยู่ข้างในมันก็เลยแปลกดีอะเนาะมันไม่เคยเห็นที่ไหนอะแบบ ขยันทำเนาะแบบใส่แพ็คอย่างละชิ้นเล็กๆจิ๋วๆอย่างเงี้ยเขาขยันมากเนี่ยค่ะอย่างไข่อย่างเงี้ยค่ะก็มีแค่ฟองเดียวอยู่ในนั้นน่ะมันก็เลยทำให้น่ารักแปลกๆนะคะก็เลยแบบ หอบเอาหอบเอาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหมูแดดเดียวนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนนี้ก็จะเป็นของแห้งๆนะคะ เยอะมากทุกคนไม่รู้จะเอาอันไหนดีเลย ไม่รู้จะเลือกอันไหนดีก็เลยได้แต่เอาอย่างละชิ้น2ชิ้นนะคะเพื่อว่าไปชิมเนาะวันหลังเราจะได้รู้ว่าอันไหนอร่อยเราจะได้มาเอาอีกเพิ่มนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกถั่วนะคะทุกคนถั่วลิสงถั่วทุกอย่างที่ขึ้นชื่อว่าถั่วก็จะอยู่โซนนี้หมดเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น อาหารส่วนมากจะเป็นอาหารเป็นของกับแกล้มนะทุกคน เป็นของดองๆแล้วก็เป็นของต้มเค็มแบบอบๆอะไรอย่างเงี้ยตะกร้าสวยจังเลยทุกคนก็ทำด้วยไม้นะคะทุกคนเป็นตะกร้าไม้สวยเก๋ทีเดียวเลยค่ะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นถั่วเหมือนกันค่ะทุกคน ส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นประเภทมาม่านะคะทุกคนเป็นประเภทมาม่าประเภทมาม่าเกาหลีอะไรเงี้ยแบบเผ็ดแบบไม่เผ็ดอะไรเงี้ยอันนี้น่ากินนะทุกคนมันมีเครื่องเคียงมันมีสมุนไพรเยอะแยะเลยอะอยู่ข้างในอะเห็นไหมมันมีทุกอย่างเลย น่าทานอะ เดี๋ยวหยิบสักหน่อย ส่วนโซนนี้ก็จะ เยอะมากเลยทุกคน เหมือนจะเป็นกิมจิหม่าล่าอะไรประมาณนี้นะคนจะมีหลากหลายชนิดมากเลยเนี่ยเป็นเต้าหู้เป็น ทุกอย่างเลยอะลูกชิ้นเนี่ย คล้ายๆเหมือนหม่าล่าสำเร็จแล้วกินได้เลยพร้อมรับประทานได้เลยอะไรอย่างนี้นะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นฮอทดอกนะทุกคนฮอทดอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันมีหลากหลายชนิดมากเลยนี่ขนาดเล็กสุดยังใหญ่สุดเลยนะ ทุกคนดูอันนี้สิมันเป็นสไบนางอ่ะทุกคน เป็นสไบนางหมาล่าอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่ามันเป็นบางๆนะน่าจะมีไม่เยอะชิ้นนะคะข้างใน ก็จะมีหลากหลายชนิดมากเลยทุกคน เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆช่องเล็กๆมากๆเลยจะเป็นเครื่องในนะจะเป็นเครื่องใน อันนี้ทุกคนดูหัวบัวมี3แผ่นเองอะทุกคน ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นหน่อไม้นะทุกคนหน่อไม้ดองเนาะแล้วก็มีปลาหมึกด้วย อยากจะบอกว่าเหมือนอย่างกับครีมทาหน้าเซเว่น <laughs> ที่เมืองไทยเลยอะอันนี้หัวประกาศขาว อันนี้อะไรอะ เล็กอะ มีแต่ของแปลกๆทั้งนั้นเลยทุกคนไม่เคยเห็นเลย มันจิ๋วมันน่ารักอะมันแปลกตาดี ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นหมูยอทั้งหมดเลยเนาะทุกคน ส่วนโซนนี้นะก็จะเป็นประมาณแบบว่าเป็นซอสแล้วก็เป็นของหมักของดองแล้วก็เป็น อะไรอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นของหมักผักดองใช่ผักดองนะโซนนี้ก็จะเป็นผักดองทั้งนั้นเลยทุกคนมีกิมจิด้วย ส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นถั่วแล้วก็เป็นสมุนไพรนะทุกคนเอาใส่ต้มใส่ตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยมีทุกอย่างเลยทุกคน ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นสินค้าจากประเทศไทยนะ มีหลากหลายมีครบทุกอย่างเลยทุกคน นี่ก็จะเป็นสาหร่ายเนาะ ส่วนโซนนี้นะก็จะเป็นสมุนไพรแห้งนะคะเป็นเครื่องอบเชยหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพุทราจีนเนาะเป็นประเภทผลไม้แห้งที่ใส่กับอาหารอะไปต้มไปตุ๋นกับอาหารอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นธัญพืชทั้งหมดเลยนะคะธัญพืชรวมเม็ดถั่วเม็ดงาอะไรนะคะเกากี้นะคะอันนี้ที่เอาไปใส่กับต้มซุปอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะอร่อยมากเลยทุกคน อันนี้อะไรอ่ะอ่านไม่ออกเลยทุกคน <laughs> เป็นประเภทเห็ดนะเนาะเห็ดเผาะเห็ด อบแห้ง ประเภท เห็ดอบแห้งอะค่ะ ทีนี้ก็จะมาโซนของเด็กๆแล้วล่ะค่ะ เป็นประเภทเยลลี่นะคะทุกคน เยลลี่จะมีหลากหลายชนิดเลยนะคะ จะมีแบบหลอดแบบแท่งแบบถ้วยแบบอะไรก็มีนะคะ มีแต่เล็กๆน่ารักทั้งนั้นเลยทุกคน จิ๋วๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเม็ดถั่ว อันนี้เยลลี่แบบถ้วยเล็กจิ๋ว อร่อยค่ะ อร่อย มีข้าวแช่ด้วยทุกคน เยลลี่นะคะ เป็นส้มนะคะ กีบส้มนะ เป็นกีบส้ม แล้วก็มีหนอน มีเยลลี่ทุกอย่างเลยทุกคน อยากจะบอกว่าหลากหลายเข้ามาคือเราเลือกไม่ถูกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไข่เยี่ยวม้าทุกคน แพ็ค หนึ่งแพ็คจะมีสี่ลูก อันนี้ก็คือเยอะหน่อย เดินต่อค่ะเด็กๆ โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าขนหนู ผ้าเช็ดมือ เช็ดอะไรอย่างนี้นะ ก็จะมีหลากหลาย โอ้ย นุ่มดี แล้วก็จะมีโซนเสื้อผ้าด้วยนะคะทุกคน โซนเสื้อผ้าแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือน ในห้องครัวอะไรอย่างนี้ มีทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าเราพอแค่นี้ก่อนเนาะ พอเราได้ของเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวกลับบ้านไปจ่ายตังค์กันนะคะทุกคน วันนี้นะเราได้ของก็ถุงใหญ่ประมาณนึงนะคะ ถ้าตกเป็นเงินกีบก็ประมาณ 700,000 กีบนะคะ ถ้าเงินไทยก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทค่ะ ไอติมจิ๋วน่ารักอะ เห็นไหม จิ๋วแค่นี้เองทุกคน อันเล็กมาก อันนี้จะเป็นไอติมข้าวโพด ข้างในจะเป็นไอติมนะ ถ้าใครมาเที่ยวนะคะ ประเทศลาวนะคะ อยากได้ของฝากของต้อนนะคะ ก็ที่นี่เลยค่ะ มีจบครบที่เดียวเลยค่ะ มีทุกอย่างเลย โดยเฉพาะของจิ๋วๆ แม้แต่ไอติมยังจิ๋วเลยทุกคน แล้วก็จะมีไอติมแบบนี้ด้วยค่ะ แบบนี้สวยดีนะ โอ้โห ตัวเล็กกินอร่อยอร่อยเลยค่ะ อุ้ย อั่งเปามีหนวด <laughs> อั่งเปามีหนวด แหม ได้ของถูกปากแล้วคือเงียบเลยนะ อ่ะ ชนกัน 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 โอเคค่ะ ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ ทีนี้เราก็กลับบ้านกันแล้วนะคะ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะ ช่อง Handmade by pear สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ